เราจะไปรังเกียจนะเวลาพระท่านอ่านใบลานนี่นะ นั่นคือถ้อยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เราต้อง ให้ความเคารพ คือ ตระหนัก ในสิ่งที่ท่านกำลังจะมอบให้ และนี่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดุจพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ ต้องฟังแม้เรายังไม่เข้าใจณตอนนั้นก็ต้องฟังนิ่งๆ ถวายความเคารพแด่พระผู้เทศก่อน คือการให้เกียรติท่าน และเหมือนกับเป็นการถวายกำลังใจท่านด้วย เราก็จะมีอานิสงส์นะการฟังธรรม ตั้งแต่จะได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน และเคยได้ยินแล้วก็ทบทวนของเก่า เราก็จะทำให้ เรานี่ อะไรนะจ๊ะ
คลายความสงสัยที่ตัวเองมีอยู่ได้ครับ
อ่าที่เรามีข้อสงสัยอยู่มันก็ จะหายสงสัย พอหายสงสัยมันก็ปิติ อืม อืมสบายใจเออเราเข้าใจแล้วแหละ เออแล้วก็จะนำไปสู่ การทำความเห็นที่ถูกต้อง ตรงไปสู่หนทางพระนิพพานได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง แล้วก็ยังมีแถมอีกนะอานิสงส์แถม คือเวลาเราพูดอะไรนี่นะ คนจะฟังเราอะ สมมติเราเป็นครูแล้วนักเรียนไม่ฟังเป็นไง เออ เป็นแม่บ้านพูดให้พ่อบ้านฟังพ่อบ้านไม่ฟังเป็นไง เป็นพ่อบ้านพูดให้แม่บ้านฟังแล้วแม่บ้านไม่ฟังเป็นไง เป็นพ่อบ้านแม่บ้านพูดให้ลูกฟังลูกไม่ฟังเป็นไง เออ อย่างนี้เป็นต้น อาจารย์เป็นต้นเป็นต้นไอ้ที่เป็นกิ่งเป็นก้านอะไรนี่อีกเยอะ นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดให้มีคนก็ฟังเถิดดี ต้องได้อานิสงส์ตรงนี้ ฟังธรรมด้วยความเคารพ เราไปถวายกำลังใจถวายปัจจัยก็สร้างมหาทานบารมี ที่เรียกว่าติดกันเทศ ถวาย เราก็จะรวย นะจ๊ะถวายกำลังใจนี่ เมื่อท่านมีกำลังใจที่จะสอนนี่นะถ้าเราสนับสนุน ให้ท่านเป็นผู้ให้แสงสว่าง กับเพื่อนมนุษย์ด้วยคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทางอ้อมขยายความสุขไปยังเพื่อนมนุษย์โดยทางอ้อม เพราะท่านมีกำลังใจที่จะไปเทศไปสอนเนื่องจากเราถวายกำลังใจท่าน นี่ด้วยที่สงบเงียบสง่างามอย่าลืมเราจะพนมมือ แล้วก็ เข้าไปใกล้ๆท่าน ไม่ใช่อยู่ท้ายแถวพูดดังๆกันนะ เอเชียเยอะๆต้องเข้าไปใกล้ ฟังธรรมนี่เราอยู่ไกลได้แต่วายปัจจัยยังอยู่ใกล้ ถวายกำลังใจก็พอถวายเสร็จก็อืม โอ้เทศดีจังเลย วันพระน่าอยากฟังบทนี้บทนี้อะไรก็ว่ากันไป และตรงไหนเราไม่เข้าใจเราก็มาศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพิ่มเติม แล้วก็กลับไปสนทนาธรรมกับท่าน ถ้าสมมติท่านตอบบางครั้งมันก็ไม่ ถูกอกถูกใจเราทีนะหรือไม่สมบูรณ์ เราก็ต้องให้โอกาสท่าน แล้วพุทธบุตรก็ไม่ต้องไปอายเพราะเราไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท้จริง แต่เป็นตัวแท้ <laughs> ไม่ใช่ตัวแท้ไอ้ที่จะรู้รอบหรือรอบรู้ทั้งหมดเนี่ยมันยาก เอาว่าเราก็บอกโยมตรงๆอ่าเดี๋ยวขอ ขอโอกาสไว้คราวหน้าโยมมาอีกนะ เดี๋ยวจะมาสนทนาธรรมกัน อย่างนี้อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปศึกษาด้วยกันอย่างนี้โยมเอาไปอ่านเองก่อน <laughs> ไปศึกษามาสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่นะ อีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่ะเดี๋ยวอาตมาศึกษาต่อแล้วโยมมา แล้วมาทบทวน <laughs> อย่างนี้ดีนะ เออต้องทำงี้สินี่อย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชา เดี๋ยวดึก